I'm dying. Help me.
I don't understand what's going on here.
Give me a break. Give me a break.
I don't understand what's going on here.
Give me a break. Give me a break.
暴くのは俺のスタンドだ。
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นทีมสูตรทีมแบบใหม่นะ ทีมนี้แบบมันเล่นง่ายอ่ะ เพราะว่าเราใช้แค่เป้าหมายของเราแค่ทำ Archangel ให้ได้ Archangel เนี่ยมันจะเพิ่ม AP ทุก 4 วิ เพราะงั้นทีมเราที่จะใช้เนี่ยจะเน้นทีมที่แบบว่าเน้นอึด แล้วก็ยื้อเกมไปเรื่อยๆ แล้วในขณะที่ตัว carry เราเนี่ย เราจะใช้เป็นตัว 5 บาท แล้วมันก็จะแบบว่า damage จะค่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างที่ดูในคลิปที่เปิดให้ดูไปก่อนนะ มันเล่นง่าย มันเปลี่ยนตัว ไม่กี่ตัวเอง ส่วนตัวที่ต้องเปลี่ยนสำหรับ ตัว carry ของเรา ก็จะต่างออกไป ถ้าอย่าง Viktor ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร เก็บซิกไว้ Akali ก็แค่เปลี่ยนเอาซิกออกใส่ชาโค Kai'Sa ก็แค่เอาคามิลใส่แทนซิก แต่เดี๋ยวแสดงให้ดู ข้อมูลส่วนใหญ่ก็มีแค่นี้ ถ้าได้ยอร์เดนเราก็ดีต้นเกม ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ได้มันจะทำให้เงินเยอะไง econ เราการเก็บเงินมันจะดีขึ้นมากส่วนการอัพเวลก็ตามนี้ ก็คงจะเข้าใจนะ มันไม่มีอะไร แปลกใหม่แล้ว ก็ตามปกติ อันนี้คือเลเวล ตรงนี้คือเลเวล อันนี้คือเลขด่าน เลขด่านให้มองข้างบน มันจะเขียนเป็นเลขอยู่ไว้สังเกตเอา โอเค ต่อไปจะข้ามไป เลยนะ อันนี้คือตัวอย่าง comp ต้นเกมตอนเลเวล 4 อันนี้ก็คือเราเอาซิกไว้ชั้น 2 ทุกคนกระจุกไว้อย่างนี้เลย ไม่ต้องเอาลูลูไว้อย่างเงี้ย ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดน ถ้ามีบิทมันจะดึงซิกออกไป เอาไว้อย่างนี้ แล้วก็บิทเนี่ยให้มันดึงมาเพื่อที่จะได้ปาระเบิด ให้ซิกมันปาระเบิด โดนแล้วก็จะได้เคลียร์ได้มากขึ้น แล้วเราก็จะได้ชิ้นส่วนอยู่แล้วทำให้ซิกมันเสกของได้ ต่อให้เราแพ้เราก็ยังประหยัดเลือดได้อยู่ดีสูตรนี้ เพราะว่า บิท มันดึงตัวเปาะๆต้นเกมมาให้เราอยู่แล้วทุกแนวหลัง เราก็จะได้ฆ่าได้อย่างน้อย2ตัวอยู่แล้ว ทั้งกองหน้ากับตัวที่ดึงมาข้างหลังที่มันเปาะๆต่อให้เราแพ้เราก็ประหยัดเลือด เพราะเลือดที่ damage ที่เราโดนเนี่ยมันขึ้นกับจำนวนศัตรูที่เหลืออยู่ โอเค ต่อไป อันนี้คือตัวอย่างของถ้าเราได้ Viktor ของหลักๆเน้น2ชิ้นไอ้ชิ้นที่3ใส่ดูเฉยๆว่าถ้ามีก็ใส่เลย พอเราตรงมาตรงเลเวล8ใช่ไหม เราก็ค่อยเปลี่ยนตัวออก พวกซิกเนี่ยเราเก็บไว้เพราะเราจะได้ชิ้นส่วนเป็น barrier คู่กับเจนน่าอยู่แล้วป๊อปปี้เราออก เราใส่ลีโอน่า แบบนี้ นี่แล้วก็โอเลน่า เห็นไหม แค่นี้เอง พอเราไปเลเวล9ได้ เราเอา ลีโอน่าออก เราใส่กาลิโอ แค่นี้เอง แต่ว่าพอตอนเล่นจริงเนี่ย มันจะไม่ได้ยืนอย่างนี้หรอก เพราะเราต้องไปยืนตรงแสง แล้วก็พยายามทุกคนล้อมๆไว้อย่างนี้แหละ อันนี้เอง แค่นี้ละจบของ Viktor ไม่มีอะไร ต่อไป Kai'Sa Kai'Sa ก็เหมือนกันเลย สองคนนี้ออก เลโอน่า แบบนี้ แค่นี้เอง จบแล้ว เห็นไหม เปลี่ยนง่าย แล้วก็ พอเราไปเลเวล9กาลิโอ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนตัวอีก เราก็เอาสองคนนี้ออกได้ ใส่เป็น เฟียร่าแทนใช่ไหม เพื่อเอา Challenger เอาท้าดวลให้ Kai'Sa แล้วอีกคนนึงเราก็ใส่เป็นเจส แค่นี้ เราก็จะได้Enforcer เจ้าหน้าที่ด้วย เพื่อมาล็อกศัตรู โดยเฉพาะทีมที่แบบว่าเน้น 3 ดาว มันก็จะดีนะ พวก ล็อกพวก carry หลัก คาตาลีโลหรือแต่คาตาคงไม่มีแล้วล่ะ ไม่ค่อยมีแล้ว แต่พวกตัว ท้าดวลโยเนะก็ล็อกได้นะ ถ้าเขาไม่มีแท้งอะ เพราะโยเนะมันจะมีเลือดพื้นฐานเยอะสุด แล้วมันมักจะเป็นคนที่โดนล็อก แค่นี้เองจบแล้วของสูตร Kai'Sa ต่อไป ตอนแรกก็จะเป็นซิกเป็นซิกก่อน ลืมไม่ดู เดี๋ยววะ ใช่ไหม ถ้าเราจั่ว แล้วเราได้ Akali เราก็ใส่เป็นงี้ เราก็เหมือนเดิมเลย เอาออก ไป ใส่บอม ไว้ ชาโค โอเลน่า ลีโอน่า เดี๋ยววะ แล้วก็เหมือนเดิม เวล9 ใส่กาลิโอ เวล9 ถอดออก ใส่กาลิโอ โอ้ย แค่นี้เอง จบแล้ว แถมเราจะได้เป็น Syndicate ก็คือ องค์กร บวกดูดเลือดให้ บวกเกราะต้านทานเวทให้คนหนึ่ง แค่นี้เอง จบแล้ว ไกด์ของวันนี้ แล้วมันเก่ง เก่งนะ เพราะว่า ทีมเนี่ย เราจะเน้นอึดอึดฮิว ยื้อเวลาไปทั้งนั้นเลย แล้วก็ยิ่งผ่านไปไอ้เจ้านี่มันก็จะ บวกเนี่ย บวก AP 25 ทุก 4 วิ มันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีโบนัสอีกก็คือช่วงเวลาที่ใกล้จะต่อสู้กันจบแล้วเนี่ย มันจะเพิ่ม damage ให้เราอีกเป็นพิเศษ จะเห็นเลยว่าจาก AP 300% เนี่ย ที่ยื้อมานานๆมากแล้วเนี่ย 340% อะไรประมาณเนี้ย พุ่งไปเป็น 600 เลย ก็อย่างที่เห็นในคลิป ถ้าย้อนกลับไปดูจะเป็นตอนนี้ Akali สู้กับมุนโด 3 ดาว ถ้าเป็นปกติเราอัดกันไม่เข้าเลย แต่ว่าอันนี้ยิ่งยื้อเรายิ่งสู้ได้ ก็แค่นี้เองจบแล้วไกด์ของนี้มันง่ายมากเลยทีมนี้ แล้วก็เก่งด้วย ก็ลองเอาไปเล่นกันดูนะ มีอะไรก็พิมพ์ถามไว้ใต้คลิป ส่วนศัพท์บางอย่างถ้าไม่เข้าใจก็ ไปดูในคลิปเก่าๆ ที่มันสอนเรื่องการอัพเวล มีอันนึงอะที่เขียนว่าการอัพเวลแบบ standard จะสอน basic การเล่นเอาไว้ โอเคสำหรับวันนี้ก็หมดแล้ว ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ